โอ้เฮ็ดจังได้จังดอกใหญ่พี่น้อง นี่
โอ้
นี่
เอาอีกแล้ว
เบิ่ง
<laughs> ป๊าดขาแหม
ดอกใหญ่ขาใหญ่โพดโพเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้
บุ้ยขา สะออนขาจ้ะ อืม ป๊าด เห็ดปวกขาวจ้ะอุ้ยเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ป๊าด อุ
หลายหลายพี่น้องหลาย้เป็นเต็มเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้า
ยพูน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  อันนี้เปิดไว้แล้วเนาะค่ะ
จ้าจ้า
พูนแม่นหมด
โอ้ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้า
ฝนก็ตกลิ้นเนาะยายเนาะ
จ้ามื้อนี้ฝนตกเด้อจ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมื้ออีสานสะออนเด้พาพี่พ่อน้องเข้าป่าแต่เด็กๆเด้อจ้ามื้อนี้ฝนก็ตก
ฝนตกลิ้นหมดคืนเลยค่ะมื้อนี้
ตกอย่างแห้งเลยจ้ามื้อนี้เข้าป่า ได้ใส่เสื้อกันฝนเลยจ้านี่มาแล้วพี่น้องมามาแล้วจ้าเบิ่ง
ป๊าด งามๆเนาะจ้ะยายเนาะ อู้ย
เบิ่งต้นนี้
มื้อนี้เหยียบ มื้อนี้เหยียบไว้บ่เห็น
นี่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 จ้ะ
ป๊าดงามแฮง
เบิ่งนี่แต่ดอกใหญ่ๆเลยจ้าเห็ดปวกขาว
ปวกขาวใหญ่เนาะจ้ะ
จ้า
มื้อนี้ เสาร์วันที่สามสิบแล้วค่ะ สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดบ่ลืมอีกแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ามื้อนั้นลืม
มา เอาตัวใดก่อน
มาเอาอันนี้ละไกลๆเฮานี่ละ
นี่ อุ้ยเบิ่งนำกันจ้ะ
โอ้ยนี่นี่นี่เบิ่งสองดอก
แม่นแต่ว่าหนูเปิดไว้
เดี๋ยวสิขาม เอาไกลๆนี่ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวสิขามไป ขาพี่น้องขาขาเป็นขา
ขาบ่โอ้ย
ขาเป็นขาขาใหญ่
งามงามงาม เนี่ย <laughs>
โอ้
บุ้ยขา สะออนขาจ้ะ อืม
ขาดแล้วขาดแล้วขานี่
แน่ เอา
<laughs> ปัดปัดปัด เป็นหัดห่างไม้หัดไว้
เอาแน่ยายเสียดายขาเพิ่น
เอาอยู่จ้า อืม โอ้เบิ่ง ดอกเห็ด
อุ้ย สะออน
สะออนสะออน มาพี่น้อง งัดคักคักคักมือมัน
ภาพก็สิ อันนี้แน่เนาะยาย
จ้ะ
เพราะว่าฝนเพิ่นรินนำค่ะ งามคือเก่าล่ะจ้ะ อุ้ย อุ้ยอีกแล้ว <laughs>
<laughs> ดอกรุด
เอ้าดอกเพิ่นคือหลุด
ยังกัดมันบน ยังกัด
กิ้งกือบ่เนาะ
แม่น
กิ้งกือมาหัด
โอ้ ขาแหนนแห้งงัดไหมงัดไหม
งัดไหมงัดไหมยายเสียดายขา แต่ก็เอาซ้ำเราเอาได้ล่ะ
พอห่างใหม่พอดีพอดี
เอาซ้ำเขาเอาได้
จ้ะ โอ้แน่นแท้ค่ะ
ตีทางใหม่
อืม มาเอาเราไกลๆ
นี่ดิ ตัวนี้
ตัวนี้อันนี้กินดอกคน
กิ่งกือเหรอ
แม่นกินดอกคนไว้
บ่กิ่งกือกับหอยถากเนาะหอยถากหน่อย
จ้ะ มันมักมากินดอกเห็ด
แม่มากใส่ได้ล่ะ นี่ตัวนี้ย่ายเหยียบ ไปหายกันอยู่
นี่เด้นี่เพิ่นกิน
แม่น
โตเพิ่น
ตัวไหนเนาะ <laughs> ได้หายกันเหยียบเห็ด <laughs>
เทื่อกับใบไม้ปลูกไว้เนาะค่ะ
เออ เนาะ
ใบไม้ปลูกไว้เฮาก็แนมบ่เห็นเลยจ้ะ
หันไปหันมา
เปิดหา
หลง <laughs> หลงว่าเปิดไว้บ่
แม่น หลงหม่อง
อืม เห็ดกำลังโผล่เนาะจ้ะ
เบิ่ง
งาม
ขาเอาขาพี่น้องเบิ่งนี่
ไปต่อหันเนาะทางขายายเดี๋ยวเหยียบก่อน
มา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  มา มา โอ้ยเฮ็ดจังได๋จังดอกใหญ่พี่น้อง นี่
อืม
นี่
เอาอีกแล้ว
เบิ่ง
<laughs> ปาดขาแม่
ดอกใหญ่ขาใหญ่โพดโพเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ปาด นี่เป็นงามขางามเนี่ย
ยายก็ตาไปไว้ทางผลแล้วจ้ะ
ที่นี่ได้บ้ายเห็นงามมาเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้ะ อืม
อืมปุ่นปุ่นปุ่นดอกใหญ่โพด
ตาไปไว้ทางพุ่นก็ได้ยายก็จะบ่ได้หัน โอ้ยเบิ่งขาค่ะ
เบิ่งปุ่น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 
พูนเห็นบ่น้อพูนพูนพูน
ดอกโคโมกิมีอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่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 ก็แม่นจ้ะ
นี่นี่นี่
แม่นหมดเลยเนาะยาย
จ้ามาเฮา โอ้ยลุยต่อลุยต่อฝนตกตกแล้วเว้ย
ตกก็บ่ตกก็บ่แม่นอุปสรรค
ตกกันลุย <laughs> นี่เบิ่งเพิ่นออกนะเกี่ยวใหม่โอ้ย
อ๋อ
ดอกใหญ่แท้เนาะ อ้าดอกใหญ่ขาใหญ่ งอตีหางไม้ อืมอืม
อืม
โอ้
สามดอกนี่ ปาดขา
ใช่ละดอกที่สาม
นี่ดิ นี่ล่ะดอกที่สาม
บ่
กับตัวยายไปแล้ว
<laughs> จะมีอยู่นี่อีก <laughs> เอามาเฮาพี่ต่อต่อ
เบิ่งในกระตาจ้ะล่ะค่ะ
เออเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย
นี่ ดอกเห็ด ขึ้นดอกยางเร็ว เต็มตา <coughs> โอ้ยพี่น้องแนม
จ้ะ เบิ่งค่ะเห็นดอกเห็ดบ่
พี่ พี่ โอ้ยขึ้นกำลังขึ้นนี่พี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่ค่ะกำลังแตกโมอยู่
นี่กำลังแตก
เอาไปเอาขึ้นอีกนิดนึงจ้ะ
กำลังดันดินดันดินพี่น้อง
แตกโมอยู่คือเห็ดปวก
นะคือเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
อืม โอ้เห็ดปวกเห็ดเพาะ <laughs> นี่เห็ดปวกนั่นเห็ดเพาะ
อันนี้นี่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 
อ๋อ
แต่คือคือเห็ดเพาะนี่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง นี่ สังเกตดีๆ
ขาวในการเป็นน้ำดินแล้วเนาะ
ขาคนใหญ่ขาคนแหน่นพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ดอกนึงโอ้แม่นตัวนี้พี่หลายดอกอีหลี
แม่น หลายแล้วเนาะ
อุ้ยเป็นเหงาเลยตัวนี้
เพิ่นบ่ทันโผล่
แต่มันงัดยากนี่ถ้าหางมาอึ๊บ เอาถึงก็ไปใส่แล้ว
เราต้องงัดก่อน
เออพอไปเรื่อยๆ สองดอก ไปต่อจุ่มไม้เฮา ไปมาเฮาพี่มาไป ย่ายมองย่ายมอง ย่ายมาย่ายเอามา
มามา
โอ้ย ดอกนี้สิว่าแต่บ่แม่น เป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเด้อจ้ะ เทละจุ่มเทละจุ่ม เห็ดหมูแต่อยู่เด้อนี่ ไปคุณจุ่มคุณบอกใหญ่ไป อีกจุ่มนึงคุณ มาเฮา ดอดปลามา
ไปหมดไปก่อนเลยจ้ะ ลืมเลยจ้ะมือ นี่ ลืมได้น่ะ
ฮะ
ลืมลืม
เออ
ลืมนาน บางทีเพิ่นอยู่ลึกอยู่เนาะ
แนมบ่เห็น โอ้ขาเห็ด
เราจะเก็บอยู่ในน้ำเลยล่ะ
<laughs> ฝนตกก็ฝนตกก็ต้องมาเอา <laughs> เดี๋ยวก็ต้องพี่น้องไอ้เสื้อใหม่ <laughs> อ่าเห็นบ่
อ่าน หักละ
เห็ด
งัดกันล่ะ
เห็ดเครื่องใหม่ฮะ นะครับ
ขายง่ายหลายตามไปทางไหน
<laughs>
อืม
ยังบ่หมดเด้อค่ะ มีต่ออีก
เบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ ดอกเห็ด
เหลืออีกอยู่ค่ะ
โอ้ย
นั่นบ่หมดเองว่ะ
ดอกตูมมีเลย
เพิ่นบ่ทันโผล่
โอ้ดอกเพิ่น ดอกในบ้านโพสาธุโท
อืมใหญ่พร้อม <laughs> ไปไม้ไว้ <laughs> ไม้เฮ็ดไว้ย้านเหยียบ อืม
เอาต่อ
อืม อู้ อื้องามๆขอภาพหน่อยเด้อจักหน่อย อืม อืม มา งัดงัดงัด อืมขา สองดอกพอแกง แม่นบ่ <laughs>
ขา ขาซ้ำนี่ปลูก
ย่างหนีแล้วเกือบแม่นบ่มาเบิ่งแล้วเนาะ งัดยากแน่ค่ะดินแน่น
หางไม้
ดินทรายเพิ่นแน่น
หางไม้
บวกกับ หากไม้นำเนาะ
จ้ะมันหัด หัดไว้
เฮ็ดเร็วก็บ่ได้ เห็นบ่เพิ่นดึงไว้
โอ้นี่จุ่มนึงจ้า
ไปไปเบิ่งนำกัน
มาพี่น้องฮะ อืมเบิ่ง ขาเป็นขาพี่น้องเอ้ย ขาใหญ่ขาอวบ
มา หมู่นี่ค่ะ
อืม
เห็ดหมู่เดียวเนาะนี่ หมู่แรกแหกหมาน โชคหมาน หันมาทางนี้ หันหันหันกระตาในใจยาย เสียงสองเสียงสามก็มาบัดนี้ <laughs> เอ้ย มันมานจ้ะ ไป ลุ้นหมู่ใหม่ค่ะ สิโชคสิหมานอีกบ่ มันหมานเด้อ
ออกเป็นบ้า
สี่คน
กำลังบ้า บ้านก็ยังขาใหญ่คือเก่า
ง่ายแล้ว
<laughs> แต่ดอกตูม จ้ามื้อนี้สิอวยกลับเลยเด้อค่ะ สิแจ้งแล้วจ้ะ ย่างจนเมื่อยพี่น้องแต่ก็มานอยู่คุ้มอยู่ดอกใหญ่ใหญ่เห็ดปวกเฮามาเบิ่งจ้านี่ ขาใหญ่ๆดอกใหญ่ๆจ้ะ
อืม ย่างกะย่างจนหวานเนาะพุ่นล่ะเนาะยายเนาะ
จ้าฝนก็ตกเพราะฝน
ฝนก็ตกริน เอาหันทางนั้นมาเบิ่งแหน่ยาย
มื้อนี้หาเห็ดแข่งฝนเด้อจ้ะนี่
อุ้ยเบิ่งดอกเห็ดแต่ละค่ะ อ่อนซ้อนขาอ่อนซ้อนดอกเพิ่นเนาะ ดอกใหญ่ขาใหญ่ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกจากป่าก่อนแจ้งอยู่เนาะยายเนาะ
จ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ